พบกับน้ำพึ่งได้นะคะที่ช่อง Honey Channel ค่ะ และในคลิปนี้เพื่อนๆพึ่งนำรถตัวที่แพงที่สุดใน Ford มาให้ดูค่ะ จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันในคลิปค่ะ
Preview.
สวัสดีค่ะน้ำพึ่งจากช่อง Honey Channel นะคะ และตอนนี้พึ่งอยู่ที่ Ford New Era Ramintra KM.7 อีกเช่นเคยค่ะ เมื่อต้นคลิปนะเพื่อนๆพึ่งบอกว่าวันนี้พึ่งจะพามาชมเจ้าตัว Ford ที่แพงที่สุดใช่ไหม นั่นก็คือคันนี้เลยค่ะ ขอแนะนำให้กับเพื่อนๆรู้จักนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว Everest ค่ะ ตัวนี้นะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อค่ะ แต่ที่ว่าแพงที่สุดในรุ่นคืออะไรหนึ่งเลยคันนี้เป็นสีขาวมุกค่ะ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นเบาะสีคอนยักด้วยค่ะ เพิ่งจะพามาชมรอบๆก่อนนะว่าคันนี้มีดียังไงบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะลูกค้าเป็นคนเลือกชุดแต่งเองทั้งหมดค่ะ นี่มาเริ่มด้วยที่กระจังด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น FORD ค่ะ แต่มีความพิเศษนะเพื่อนๆตรงที่เขาจะตัดขอบสีขาวแบบนี้นะคะ เพื่อให้รับกับตัวรถค่ะ แล้วก็ไม่จืดจนเกินไปหรือว่าไม่ได้ดุจนเกินไปค่ะ ไล่มาดูที่ด้านหน้าค่ะในส่วนตรงนี้นะของเดิมเนาะเป็นตัวอักษรเป็นสีโครเมียมค่ะ ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นสีดำด้าน เพื่อให้รับกับตัวรถนะ รวมถึงครอบไฟหน้าทางด้านนี้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับไฟ Mustang 3 ขีดเรียกได้ว่าเป็น signature ของ Ford เลยเนาะแทบจะมีทุกคันเลยค่ะ และก็ไล่มาที่ด้านล่างนะคะทำสีกันชนเป็นสีดำด้านค่ะ สวยเนาะแต่อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่มีสำหรับตัวหน้ารถของ Ford นั้นเพื่อนนอกจากเซ็นเซอร์นะคะ ตัว กะระยะที่มีทั้งหมด 6 จุดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีกล่องเรดาร์ด้วยนะคะ พร้อมกับกล้องข้างหน้านะ เพื่อทำงานร่วมกันนะคะ ในระบบความปลอดภัยต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการกะระยะนะ หรือว่า lane keeping ค่ะ ไล่มาดูที่ด้านข้างกันนะคะ นี่ก็เติมคิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อ 3 นิ้วแบบเรียบให้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้คิ้วล้อจะมีความพิเศษตรงที่เขาเว้นเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้ารายนี้นะคะ request มาเลยว่าต้องการความนุ่มเงียบ ก็เลยเน้นเป็นยางตัวเดิมที่มากับรุ่นเลยค่ะ ที่เพิ่งเติมเข้าไปนะคะ ก็จะมีครอบแก้มนะคะ สีดำด้าน ครอบกระจกนะ มือจับดำด้านนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะป้องกันรอยเล็บรอยขีดข่วนรอยแหวนต่างๆนะคะเพื่อนๆรวมถึง กันสาดด้วยค่ะ และที่สำคัญคันนี้เนอะทำให้รถดูเด่นมากเลยค่ะ นั่นก็คือการ wrap หลังคาครึ่งบนนะจ๊ะ เป็นสีดำด้านค่ะ แต่ลูกค้า request มาเลยว่าขอให้เว้นราวหลังคาไว้เนาะเพื่อให้ดูมีความตัดมิตินิดๆหน่อยๆนะคะ ไล่มาดูที่ด้านหลังค่ะ สำหรับด้านหลังคันนี้นะ ลูกค้าใส่เป็นครอบไฟหลังค่ะ พร้อมกับทำไฟหลังนะคะ เต็มระบบของเดิมนะ ตรงนี้จะไม่มีไฟนะ จะเป็นแบบแค่สีแดงๆ แต่อันนี้เพิ่งก็ทำให้เป็นแบบว่าติดเต็มระบบเลยค่ะ มาพร้อมกับคาดท้ายแบบนี้ด้วย คาดท้ายคันนี้จะไม่เหมือนคันอื่นนะเพื่อนๆ เพราะว่าจะเป็นสีดำด้านนะคะ มากับตัวอักษรอะคริลิกนะคะ เป็นโครเมียมนะ สีโครเมียม ซึ่งจะไม่ใช้เป็นคาดท้ายแบบมีไฟเหมือนคันอื่นๆเนาะ เพราะลูกค้าเน้นความเรียบหรูค่ะ แล้วก็ไม่ได้เยอะเกินไป รวมถึงกันชนด้านหลังทำสีดำด้านด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ถอยหลัง 4 จุดให้ด้วย พร้อมกับตัวหนังสือนะคะ เขียนว่า 4 wheel ค่ะ และเทคโนโลยีที่มีอยู่ในด้านหลังของคันนี้นะ ก็คือเป็นระบบเตะปิดเตะเปิดอัตโนมัติค่ะ ลูกค้ามีกุญแจอยู่ในมือนะ สามารถเตะปิดเตะเปิดเพื่อเปิดวางของได้เลยค่ะ ดูด้านในกันบ้างนะคะ เป็นไงบ้างคะข้างในก็เรียกได้ว่ามีความหรูหราไฮโซ luxury มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆกับเบาะสีคอนยักค่ะ ซึ่งจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะ เป็นเบาะหนังแท้ค่ะ ซึ่งมีคุณภาพและคุณสมบัติที่ดีมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับรถยุโรปราคาแพงๆเลยเนาะ สำหรับระบบขับขี่นะคะเพื่อนๆที่มากับในรถตัวนี้นะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ไบเทอร์โบค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 213 แรงม้า และแรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะเพื่อนๆ 10 speed ค่ะ และทางด้านนี้นะก็จะเป็นระบบขับขี่นะคะ เรียกได้ว่า Terrain Management ค่ะ จะเป็นการปรับได้นะในสภาวะถนนต่างๆค่ะ และอยากให้เพื่อนๆมาดูที่คอนโซลคันนี้นะ บอกคอนอยากเพื่อนๆ โอ้โห เขาเดินด้ายสีน้ำตาลอ่อนด้วยอ่ะไฮโซมากๆเลยอ่ะ นี่เขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะคะ ไม่เสียแรงเลยเนาะที่เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปที่สุดเลยค่ะ ไล่มาดูที่ด้านหน้าจอบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น SYNC แบบใหม่นะคะ ซึ่งสามารถเลือกได้หลายฟังก์ชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องเสียงนะ ปรับอุณหภูมิค่ะ โทรศัพท์ Navigator หรือแอปต่างๆ ซึ่งสามารถเชื่อมได้ทาง Apple CarPlay และ Android Auto เลยค่ะเพื่อนๆ ไล่มาดูที่หน้าจอนะคะ หน้าจอด้านหน้าของเจ้าตัว Everest นะ ก็จะเป็นหน้าจอ TFT ค่ะ ฟังก์ชันต่างๆ ที่ใส่มาให้ในพวงมาลัย ระบบขับขี่ เรียกได้ว่าตัวนี้ตัวท็อป เทคโนโลยีทั้งหมดที่มีใน Ford มาอยู่ในคันนี้หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ไล่ดูที่ด้านบนนี่ เป็นหลังคา panoramic moonroof นะเพื่อนๆ สามารถเปิดได้ไปถึงเบาะหลังเลย โอ้โห เรียกได้ว่าเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับรถที่เพิ่งได้เรียกว่าเป็นตัวท็อปที่สุดของ Ford ในตอนนี้ค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัว Everest Titanium Plus นะคะ ขับเคลื่อน4ล้อมาพร้อมกับสีขาวมุก และก็บอร์ดคอนยักค่ะ มาในราคาค่าตัว 1,819,000 บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาพึ่งได้เลย ตามที่เบอร์ตรงด้านนี้นะคะ พอรถ Ford นะคะบ่งบอกตัวตนของเจ้าของค่ะ ลูกค้าสามารถแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจไม่ว่าจะเป็นรถ Ford รุ่นไหนตัวไหนนะคะ สามารถโทรหาพึ่งได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้พึ่งไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ